วันนี้ไอจะมาทำข้าวคลุกปลาทูให้ยายชันสายได้ทานว่า ข้าวคลุกปลาทูที่อร่อยจริงๆแล้วมันเป็นยังไง ขั้นตอนแรกในการที่เราจะทำข้าวคลุกปลาทูได้เนี่ยก็จะมีปลาทูเข่งนะปลาทูเข่งแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะทำสูตรน้ำปลาพริกด้วยนะคะ บ้านไอก็ใช้หอมแดงกระเทียมพริก น้ำปลา แล้วก็มะนาวแล้วก็น้ำตาลขั้นตอนแรกง่ายมากเลยยายทันสายเราก็แค่ตั้งไฟไฟแรงไปเลยเพราะเราเป็นคนไฟแรงน้ำมันเยอะๆ ระหว่างที่เรารอให้น้ำมันเดือดเนี่ย เดี๋ยวเราก็มาซอยพวกหอมแดง ซอย รับรองเลยว่าทำเสร็จวันนี้แล้วไอจะขี้อยู่ฮันละ
พรุ่งนี้สกียี่อยู่ให้แหลก
ไม่ต้องซอยละเอียดมากเพราะว่าจะได้มีพอเคี้ยวกรุมๆได้นะฮะระหว่างที่น้ำมันร้อนแล้วเนี่ยเราเอาปลาทูใส่ลงไปเลย เราใช้2ตัว เบาไฟนิดนึงแล้วเราก็กลับมาซอยกระเทียมต่อนะ ระหว่างนี้เราก็จะมาปรุงน้ำปลากันที่บ้านไอจะใส่น้ำตาลลงไปนิดนึงเพื่อให้เพิ่มรสชาติของน้ำปลาพริกของเราแล้วจะบีบมะนาวลงไปสัก2ซี่ ชิมซิว่ารสชาติได้หรือยัง เค็มมากเลยก็แล้วแต่น้ำปลาแต่ละบ้านว่าจะใช้ยี่ห้ออะไรนะคะใส่ลงไปเลย เราจะทอดน่าประมาณ 8-10 นาทีเนาะปลาทูก็สุกแล้วล่ะดูว่าสุกก็คือยังไงก็คือเหลืองๆแล้วอะหนังมันเหลืองๆเหลืองๆน้ำตาลน้ำตาลแล้วเกือบจะไหม้ระหว่างนี้เดี๋ยวเรามาเตรียม อุปกรณ์เอาไว้คลุกดีกว่าเพราะว่าวันนี้เราจะทำข้าวคลุกปลาทูวัตถุดิบของเราที่เราต้องใช้สำคัญมากเลยก็คือข้าวมีความรู้สึกว่าตอนนี้กระทะของเราไม่ค่อยได้ทำงานเลยอะเพราะว่าธาตุไฟแต่ว่าธาตุไฟต้องมีความร้อนอีกร้อนอีก ต้องเต้นด้วยหรือเปล่า ธาตุไฟร้อนอีก ร้อนอีก ร้อนอีก อีดอกใครดูเรื่องนี้แล้วเหนื่อยเหมือนกูบ้าง บอกเลยว่าอีนางปลาทูไอจะขยี้อยู่ให้หลากตอนนี้เสลดลงไปในกระทะแล้วไอจะขยี้อยู่ให้หลากฉันไม่เคยเห็นละครเรื่องไหนที่แบบนักแสดงพยายามขนาดนี้มาก่อนพยายามมากพยายามไปเดี๋ยวพอเราเอาปลาทูของเราสุกก็ต้องเอาลงมาพักนิดนึงนะเพราะเดี๋ยวเราต้องแกะเนื้อปลาทูออกแล้วเดี๋ยวเราถึงจะไปคลุกนะ ตอนนี้ปลาทูเราก็สุกเรียบร้อยแล้วเราขึ้นมาจากท้าเลยดูสีเหลืองน่ารักทานมากหรือว่าฟิลิปเขาใช้สำเนียงเราวะเราพักทิ้งเอาไว้ก่อนเพราะว่าถ้าเกิดเราแกะตอนนี้เนี่ยมือก็แหกต่อไปเป็นขั้นตอนการแกะปลาทูนะเยทันสายก็นำปลาทูขึ้นมาตอนนี้มันร้อนมากเราก็ใช้มือแกะไม่ได้แล้วก็แงะตามใจชอบเลยเพราะเดี๋ยวต้องไปคลุกอยู่แล้ว เสร็จแล้วคือหนึ่งตัวในความเป็นจริงเนี่ยถ้าไอไม่มาทำโชว์เนี่ยส่วนหัวเนี่ยไอก็แดกหมด ตัวที่สอง ไอศครีมปลาทูให้แหลก
ช่วงนี้สกียี่อยู่ให้แหลก
แหลกไปหมดแล้วเนี่ยเสร็จเรียบร้อยเนื้อปลาทูกับก้างปลาทูที่ถูกแยก ออกจากกัน และขั้นตอนสำคัญก็คือการคลุกข้าวปลาทูของเรา อุปกรณ์ที่เราจะขาดไม่ได้เลยก็คือที่คลุก
กินกี่คนกันเนี่ย
กินคนเดียวให้ทานใสคนเดียวเอาเนื้อปลาทูใส่ลงไป เมื่อเราได้เนื้อปลาทูแล้วเดี๋ยวเราจะนำไปคลุกกับข้าวที่เราเตรียมไว้นี้ ประมาณ18ทัพพีได้คลุกเลยคลุกให้เข้าๆกันก่อนกลิ่นหอมมากเลยจริงๆแล้วเนี่ยหยอดน้ำปลานิดนึงก็อร่อยแล้วแต่ถ้าเกิดว่าเราทำน้ำปลาพริกสูตรที่อร่อยมากๆของเราเอาไว้แล้วก็เอาน้ำปลาพริกสูตรที่อร่อยมากๆของเราราดลงไปนิดหน่อยประมาณ ช้อนครึ่งก่อนขำๆแล้วก็ใส่พวกผักที่เราเตรียมไปด้วยพริกกระเทียมหอมแดงถ้าเป็นสูตรของที่บ้านตอนเด็กๆคุณย่าจะใส่ <laughs> คือแยกไม่ออกระหว่างเรื่องจริงกับเรื่องเล่นคุณย่าจะใส่มะกอกด้วยมะกอกที่ใส่ในส้มตำหอมๆอ่ะคุณย่าจะชอบทำน้ำปลามะกอกเวลาทานกับพวกปลาทอดปลาโอทอดปลาทูทอดอะไรแบบนี้ก็จะใช้น้ำปลามะกอกมันจะหอมหวานหอมหอมน้ำแหลมหวานหวาน หลากแล้ว ลืมคิว โอเคแล้วเราก็จัดใส่จาน ดูสิน่าทานมากเลย
เดียวเลย
เสร็จแล้วข้าวคลุกปลาทู โอเคต่อไปเป็นขั้นตอนการชิมแล้วล่ะมาชิมกันดูซิว่ามันจะอร่อยสักแค่ไหนกันเชียวข้าวคลุกปลาทูเมนูทั่วไปดัดดื่นไม่กินหรอกเวลาใครเห็นว่าแบบปุ้ยอะไรบ้าหรือเปล่าทำข้าวคลุกปลาทูให้ฉันกิน ฉันไม่เคยกินข้าวคลุกปลาทูที่ไหนอร่อยขนาดนี้มาก่อนเลย เอาจริงมันเป็นเมนูที่กินง่ายและรสชาติมันแบบลงตัวกลมกล่อมเพราะว่าหอมปลา มีความเค็มน้ำปลานิดๆอะไรแบบนี้นะกินกับข้าวก็มันอยู่ในปากแล้วรสชาติที่กินง่ายที่สุดต้องเลือกมากอ่ะอร่อยแค่นี้ก็คืออร่อยแล้วส่วนใครที่แบบว่าชอบปรุงน้ำปลาพริกหรืออะไรก็ทำได้นะฮะหรือว่าใครที่อยากลองกินกับน้ำปลามะกอกที่เราบอกไปก็ไปลองกินกันได้ก็สำหรับ EP นี้เนี่ยขอบคุณธิดาซาตานมากๆแล้วก็ขอบคุณบรรดาพ่อแม่ปู่ย่าที่ทำเมนูนี้ขึ้นมานะฮะแล้วก็ขอบคุณแมวๆด้วยที่ชอบนะฮะเดี๋ยวกลับบ้านไปจะทำให้แมวกินบ้างนะฮะสำหรับ EP นี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ